อี พี ไก่ part สิบเอ็ด ลุย มีนะเหม็น
ไหนลงไหนพี่ โคตรเอาโคตรเอา
เหม็นมันมีอีกนะสองคน
ตรงไหนตรงไหน
ไม่รู้อ่ะเจ็ดเคพออัดคลิปแล้วมันเก่งขึ้นว่ะเหม็นไอ้เหี้ยอย่างงี้กูอัดคลิปไว้ตลอดเลยแต่จริงๆกูสามารถตัดต่อได้มึงเข้าใจอารมณ์ปะตัดต่อให้ดูเก่งอ่ะ
เรามันเก่งอยู่แล้ว
กูเจอแล้วกูเจอแล้วเหม็นมันอยู่บ้านสามร้อยข้างหลัง มันพยายามอยู่บนหลังคาเว้ย นี่อยู่ข้างล่างเนี่ย วอลแม่งเลย อุ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยนองแล้วนองแล้วพี่
อุ้ยไอ้เหม็น อยู่หลังกูมา เฮ้ยเหี้ยเหลือตัวเดียวด้วยเหม็นเอาให้ได้นุ้ย ตรงกูเลย คุย
เอ้
โอ้
เหี้ยแม่งรู้มาก
ย ว่าแม่งเกี่ยวเกี่ยวเยอะเลยนะเว้ยแบบด่านที่แบบเราเราเล่นจนชินแล้วอะซึ่งไอ้ที่กูยิงได้เยอะเพราะว่าไอ้ด่านนั้นนะกูชินไงแบบรู้ว่าควรวิ่งไปตรงไหนอะไรเงี้ย กูยกตัวอย่างเช่นด่านเหี้ยเนี่ยกูเล่นนับครั้งได้เลยว่าสามครั้งเองเนี่ยเท่าๆมึงเลย เจอแล้วเจอเจอแล้วอยู่ตรงต้นไม้นี้ร้อยสี่สิบ นี่ตรงต้นไม้เลยนี่เห็นปะ เนี่ยเนี่ยเอาเดี๋ยวยิงแม่งเลยยิงที่หัวนะเหม็น ยิงที่หัว ยิงแบบนี้น้องรักตัวหน้าตัวหน้าอีกนะ สวยเหลืออีกตัวหนึ่งวิ่งไปวิ่งไป โทษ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 
เจ็บแล้วไม่อยากยัง
เฮียกูวิ่งไปให้มึงยิงเฉย สวยแมน
แม่งหาเราไม่เจอเลย
เหลือตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่ตรงร้อยเจ็ดสิบ อ๋อนี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว นี่ไงอยู่นี่ไงเหม็นได้ใช้ระเบิดสามวิแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว ยับรอรอรอบ
เหม็นระเบิดสามวิเหม็นระเบิดสามวิ
ร้อยคิว เคลียร์เคลียร์เคลียร์หมดแล้วยับ
นี่ไงระเบิดสามวิ โอเคเรามันตึงว่ะน้องรักเห็นปะไอ้เหี้ยเราจะไปวิ่งเก็บของน้ำเหี้ยอะไรเดี๋ยวก็มีคนเอาของมาให้ เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าเหม็นร้อยสี่สิบตัวหนึ่ง บวกเลยตัวเดียวเอง
ไม่เห็นเลยยับ
นี่นี่นี่เดี๋ยวตามมา หมดหมดหมด มึงจะตลกกี่ฮาก็ได้เอ้ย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 เขาล่อล่อลวงเราอะแต่กูไม่ไม่ไม่หยองยิงกับมันหรอกไอ้เหี้ยให้แม่งโดนวงบีบตายไป
แต่เมื่อวานที่ผมคิวแม่งที่แม่งบนรถอ่ะแม่งยังรอ
ไอ้เหี้ยนั้นสุดกูเสียดายกูไม่ได้อัดไว้อะไอ้เหี้ย
นะแม่งยิงยิงเหมือนในคลิปยิงเหมือนในทีวีเลยว่ะนี่ ปั่น
เออเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้ามีข้างหน้ามีร้อยหกร้อยหกห้าเห็นป่ะในบ้านเลย
ไม่มีคนยิงมีคนยิงนะยัง เย็ดแม่โดนระเบิด
หลบไอ้เมนหลบไอ้เหี้ยเลือดจะหมด ไอ้เหี้ยเมนฆ่ามัน
แม่งเสียดายว่ะไอ้เหี้ย ลงพาไดไปพาไดคนเยอะ
พาได้เยอะแต่ว่าได้หมดอ่ะ มึงต้องลงตรงที่กู mark นะเว้ยมันจะมันจะมีปืนอยู่ตรงนี้เว้ยถ้าซูมดูดีๆอ่ะคือเราต้องลงแล้วเราเราต้องรู้ไงว่าพวกปืนมัน drop ตรงไหนอ่ะก็น่ะไอ้ตรงเนี้ยคือมันเป็นแนวยาวเลยเว้ยมันมีปืนยาวเลยแต่ถ้าเกิดมีแน่ๆมันคือตรงกลางไอ้ตรงต้นไม้สองอันนะเห็นปะ ได้ปืนละกูได้ปืนละอยู่ไหน ไหนกูเจอละ เอาแม่งเลยตัวเดียว ตาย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  ตายเลยเหม็นเหม็นข้างสองคน
ตรงไหนตรงไหน
น็อก น็อก น็อกสองเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหม็นมึงยิงนี่แหละ
ตรงที่มาใช่ป่ะ
ใช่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  เจอละ น็อกน็อกน็อกเหลืออีกตัวนึงไม่รู้อยู่ไหนวะ เนี่ยมันสามตัวเองนะเว้ย เหม็นของมันเยอะอยู่นะเก็บพวกแบบระเบิดควันอะไรอย่างเงี้ยไปช่วยกันอะ
แม่งตรงวงเลย
เฮ้ยน้องรักพี่อยากใช้อยู่พอดีนี่ไงโถเรามีเครื่องบินส่วนตัวกลัวอะไรวะ
ไปเลย
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยเครื่องบินมาแล้วเครื่องบินมาแล้วเหม็นโดดโลกอีกรอบนึง ปั๊มยาเราเลยน้องรักกูมีแป๊บซี่เยอะมากไอเหม็นไม่กด F อ่ะ
พลาดแล้วพลาดแล้ว
<laughs> อะไรอะไรอะไร
ตอนตอนแรกอะคิดอยู่ว่าว่าพี่ยับไม่กด F หรอ
<laughs> กูปั๊มปั๊มยาเหลืองอยู่เลย
เครื่องเครื่องบินเราหมดแล้วเหี้ยโคตรเฟี้ยวอะ
ไอ้เหี้ยอยู่อยู่กูมาติดนิสัยจะจะแบบไม่เอาแชมป์ของเพื่อนแล้วหิวคิวอ่ะมีแน่นั่นไงเจอยัง ในในบ้านอ่ะ สวยเหม็น
เอา แยบแยบมันมันไปหลังนี่แล้วหลังภูเขาอะรอหน่อยอะ
ไม่ไม่ได้เพราะว่าวงเราต้องวิ่งไปหามันเฮ้ย
ฟันฟันใครพี่
มึงยิงเหรอ มึงยิงเหรอ
ไม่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 
ออกมาออกมาเท่านั้นอะ
ฟันมันใช่ปะ
ใช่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 เราไปกล้วยดีกว่า กล้วย safe กว่าไอเหม็นเราแชมป์นะเนี่ยเราลุ้นแชมป์จริงนะเนี่ยมันเหลือสี่ตัวตีหนึ่งอ่ะก็คือเรายิงตีนี้หมดเราก็แชมป์เลย
เฮ้
อยู่ในวงละเจอละอยู่นู่น
ไหนไหน
คิดอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่กล้วยตรงนี้ตรงนี้ โอ้โหเหี้ยที่สามกล้วยเอ้ยสุดยอดสุดยอด
ผมไม่เห็น